ของเล่นจากธรรมชาติชิ้นใหม่ของ quintsurf คืออะไรกันนะ มาดูกัน
ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ อร่อยละส
โอ้โห
ิ
แต่ละตัวดูชอบกันหมดเลยนะเนี่ย
สิ่งนี้คืออะไร สิ่งนี้คือขอนไม้กัดแทะ ความพิเศษของเขาก็คือเขาเนี่ยจะทำมาจากแป้งข้าวโพด เป็นของเล่นที่เอาไว้ขัดฟันกัดแทะได้ตลอดนะครับ ไอ้ตรงนี้มันจะกลายเป็นเยื่อ พูดไปก็ไม่เห็นภาพ นี่นะครับ ความที่สโนว์ดูว่าจะชอบมากแค่ไหน สโนว์
มี 2 ไซส์ให้เลือก ไซส์ S ราคา 290 บาท ไซส์ L 350 บาท
ให้อาบูก่อนครับอาบูทำยังไงครับอาบูทำยังไงครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีสวัสดีบาย
ทำจากแป้งข้าวโพดปลอดภัย 100%เมื่อน้องกัดจะค่อยๆ ออกเป็นซี่ เป็นซี่ จะไม่ได้ออกมาเป็นชิ้นๆ นะครับ
โอ้โหเนี่ยทุกคนดูตรงที่เป็นซี่ที่เวลาสโนว์กัดแทะไปแล้วนะครับมันจะแบบ ค่อยๆเป็นขุยมันจะไปขัดฟันให้
ถ้าหากว่าน้องหมาบ้านไหนเป็นสายกัดแทะเฟอร์นิเจอร์ ของเล่นขอนไม้จาก quintsurf ตัวนี้ช่วยได้มากๆเลยนะครับ ยังไงที่บ้านน่าจะต้องลองมีติดไว้แล้วนะ
บ๊ายบาย